สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำมันว่านหางจระเข้กันนะคะ เพื่อสุขภาพหนังศีรษะและควบคุมรังแคนะคะ คนที่มีปัญหาชันตุรังแคบนหนังศีรษะนะคะ ซึ่งถ้าคุณประสบปัญหารังแคหรือคันศีรษะมากๆนะคะ มาถูกแล้วค่ะ เราไปสำรวจกันนะคะ และดูถึงวิธีทำของน้ำมันว่านหางจระเข้เราไปเริ่มทำน้ำมันว่านหางจระเข้
คือว่านหางจระเข้ซึ่งทีนี้เราจะมีวิธีตัดกันค่ะ ให้เราเลือกใบที่อยู่ล่างสุดนะคะ โดยที่เราจะต้องเลาะนะคะ เลาะด้านเนี้ย อย่าตัดชุดๆนะคะเลาะให้มันเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเราก็ต้องเลาะให้มันได้เป็นลักษณะอย่างนี้นี่นะคะ เราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเราให้เตรียมน้ำนะคะ ไว้2อันลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นะคะ ทีนี้นะคะ เรา ตัดขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวนุกจะให้ดูว่ายางมันอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรง อันนี้โฟกัสเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยค่ะมันจะเห็นไหมตรงนี้ยางนะคะมันจะอยู่ตรงเนี้ยเมือกนี้ไม่ใช่ยางนะยางเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็ตัดยางจะเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหม นะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดกันนะคะ ค่ะไอ้นี่มันเมือกมันก็โอเคได้นะแต่ยางมันจะอยู่ตรงนี้เราต้องแช่นะคะน้ำตรงนี้จะนะคะถ้าเกิดเอามือโดนลงไปเนี่ยจะคันมากๆเพราะยางว่านหางจระเข้นะคะทีนี้เราก็จะตัด ด้านข้างอย่างนี้เรา นะคะแต่อันนี้เราไปทำเซรั่มซึ่งเราจะใช้ทั้งเซรั่มใส่ รักษาหนังศีรษะนะคะ นะ เราก็เลยใช้ทั้งอันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำเซรั่มนะคะ เร่งหนังศีรษะกันนะคะ โยนทิ้งไว้อีกอันเลยนะ เราก็แช่ ล้างใบให้ดีนะคะเพราะเดี๋ยวเราไปทำเซรั่มกันนะคะ ต้องเตรียมนะคะอย่างแรกก็คือในส่วนของว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าว1ถ้วยตวงนะคะอันนี้คือมันเป็นไข่แล้วเนาะแล้วทีนี้นะคะเราจะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีเมือก นะคะ หั่นไปนะคะ หั่นไปนะคะ นะคะและเทนะคะ เทน้ำมันมะพร้าว นะน้ำมันมะพร้าวนี่คือสกัดเย็นแล้วช่วงนี้เห็นไหม มันก็จะนั่นนะ แล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะแต่ว่าเราจะตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะคะไม่งั้นว่านหางจระเข้ก็จะไม่ทำงานได้เต็มที่แล้วก็ประสิทธิภาพของวิตามินอ e นะคะรวมถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้ก็จะหมดไปเราต้องตั้งเป็น double นะคะเดี๋ยวนี้จะตั้งเป็น double นะตรงนี้นะคะให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาว่านหางจระเข้ที่เตรียมไว้ลงไปนะคะแล้วก็ตั้งไปประมาณ 5-10 นาทีรอมันเดือดค่ะ ทีนี้พอน้ำเดือดนะคะให้เราตั้งไปนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ไปอีกประมาณ10 นาทีนะคะ10 นาทีนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่าสารสกัดเริ่มขึ้นมาเห็นไหมเป็นฟิล์มเห็นไหมคะบางๆอันนั้นนะคะซึ่งเราจะต้อง ให้ว่านหางจระเข้นะคะเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้นะคะต้องรอไปเรื่อยๆนะคะ ไปพลิกมาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ได้สารสกัดที่ออกมาอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะทีนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราเทเอาเฉพาะน้ำมันค่ะ นะคะน้ำมันก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใช้กับหนังศีรษะกันค่ะ
ทีนี้นะคะหลังจากเราไปทำมาแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าทำไมน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะจึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุขภาพหนังศีรษะค่ะว่านหางจระเข้เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีคุณสมบัติในการปลอบประโลมและให้ความชุ่มชื่นนั่นเองค่ะน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะอุดมไปด้วยวิตามินเอนไซม์และกรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะที่หนังศีรษะต้องการนั่นเองค่ะจึงเป็นทางออกที่ดีนะคะในการบำรุงหนังศีรษะของเรานั่นเองค่ะ มอยเจอไรเซอร์นะคะในน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะให้ความชุ่มชื่นนะคะและบรรเทาหนังศีรษะที่แห้งและคันนะคะรวมถึงนะคะน้ำมันมะพร้าวนั้นมีคุณสมบัติต้านเชื้อราต้านอักเสบของแบคทีเรียต่างๆค่ะน้ำมันว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะจะต่อสู้กับแบคทีเรียที่ทำให้เกิดรังแคนั่นเองค่ะรวมถึงลดอาการอักเสบนะคะเมื่อเราระคายเคืองมากๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า คันหนังศีรษะนะคะและหนังศีรษะอักเสบนะคะบางคนคันถึงขนาดที่ว่า เกานะคะจนหนังศีรษะนั้นถลอกได้ค่ะ หลังจากเราไปดูสรรพคุณมาแล้ว เราต้องรู้วิธีใช้นะคะ เรานวดนะคะ น้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ เบาๆบนหนังศีรษะนะคะ ทิ้งไว้ 30 นาที หรือทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะดูแลบำบัดได้อย่างล้ำลึกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในตอนเช้าหรือว่าหลังจากทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วนะคะ ให้สระด้วยแชมพูนะคะ สูตรอ่อนโยน ซึ่งแนะนำเป็นแชมพูเด็กนะคะ หรือแชมพูที่ปราศจากซัลเฟตนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะในช่วงแรกคนที่มีปัญหาสามารถทำได้บ่อยนะคะ แต่หลังจากมีปัญหาแล้วนะคะ ให้ทำอาทิตย์ละประมาณ 1-2 ครั้งนั่นเองค่ะ เพื่อบำรุงหนังศีรษะลดรังแคได้นั่นเองค่ะ เป็นวิธีการทำที่ง่ายนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ Easy Home ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ